ไม่ต้องพบกับที่นี่ผมคุยตรงประเด็นครับมาต่อว่าผมได้เลยผมจะได้ต่อว่าน้องๆหกเจ็ดสิบคนที่เราทำการทดสอบทุกตัวและวันนี้ครับเรามีสมาชิกเกือบสามหมื่นคนยังไม่มีใครมาบอกผมว่าแพ้เครื่องสำอางของเราแม้แต่คนเดียวครับ โอเคนะครับอ่ะข้อสุดท้าย ก่อนเข้าสู่เรื่องราวข้อสุดท้ายเรามาคุยเรื่องจริงกันไม่ต้องโกหกตัวเองสักเรื่องโอเคนะครับถามกันตรงๆครับทุกวันนี้เดือดร้อนครับ เป็นหนี้เป็นสินไหมครับทุกสิ้นเดือนเหมือนที่ใจเป็นโรคชักใช่ไหมครับชักหน้ามาถึงหลังบัตรเครดิตตรงหมดทุกตระกูลเจ้าหนี้ตัวเจ้าตัวเย็นหนี้สินเครียดใช่ไหมไม่รู้เมื่อไหร่จะหมดหนี้กันนักทีเรามาคุยเรื่องจริงกันสักเรื่องหนึ่งครับ ทุกวันนี้รายได้เข้าสู่ครอบครัวเราเดือนละกี่พันกี่หมื่นกี่แสนครับแล้วมันพอมันเหลือนะครับ ผมคุยเรื่องจริงครับแต่ค่าใช้จ่ายที่เราจำเป็นต้องซื้อ หน้าบ้านยันหลังบ้านหัวจดเท้าสบู่ผงซักฟอกยาสีฟันน้ำยาล้างจานแชมพูน้ำยาปรับผ้านุ่มลูกวิ่งค่าน้ำกาแฟเราต้องซื้อกินซื้อใช้นะครับ ทุกวันนี้เราซื้อที่ไหน เห็นรถเข็นเข้าห้างกาฟูไม่โคโลตัสที่ซีจิตค่าก็รับสะดวกซื้อเซเว่นมินิมาร์ทใช้กับหมูถูตัวนะครับ ซื้อยี่ห้อนกแก้วมาห้าร้อยก้อนบริษัทนกแก้วให้ยินดีให้เงินเดือนเดือนละห้าพันใช่ไหมใช้โปรเจกต์มาหมื่นก้อนบริษัทโปรเจกต์ให้เงินเดือนเดือนละหมื่นใช่ไหม กินให้กาแฟมาหมื่นซองบริษัทให้กาแฟให้เงินเดือนเดือนละแสนใช่ไหม แสดงว่าทุกครั้งที่ซื้อเราซื้อกาแฟได้กาแฟซื้อสบู่ได้สบู่เราซื้อโลตัสโลตัสด้วยเราซื้อเซเว่นเซเว่นด้วยเราคนซื้อยิ่งซื้อยิ่งจนใช่ไหมล่ะ ผมคุยเรื่องจริงครับเพราะตอนนี้บริษัทเรานะครับในอนาคตครับผมพูดได้เลยครับเซเว่นมีอะไรเรามีนะยกเว้นมาม่ากับมีน้ำตาไส้กรอกซาลาเปาครับ เราจะมีครบทุกหมวดทุกหมู่เหมือนกันผ้าอนามัยผู้หญิงผมกำลังให้โรงงานทำอยู่ครับก็ผมรู้ว่าผู้หญิงทุกคนรอบเดือนมาต้องใช้ผ้าอนามัยก็เดี๋ยวผมให้โรงงานทำแบบนี้ปีกปีแล้วให้มันครอบเลยก็ดี โอเคนะครับ ตัวแรกครับสบู่ถูตัว ของเราแล้วก็ขอยืนยันนะครับสบู่ของเราคือสบู่ธรรมดาครับใครที่ตัวดำการันตีดำเหมือนเดิมครับ ผมพูดเรื่องจริงครับแต่ถ้าใครมีปัญหาเรื่องกลิ่นตัวตั้งแต่หัวถึงเท้าโดยเฉพาะกลิ่นจักรแร้ตัวเองใช้ของเราไปสองสัปดาห์ไม่เห็นผลเอามาคืนผมก็ผมยินดีคืนในสองเท่าแต่ถ้าน้ำไม่อาบมาสองเดือนเนี่ย สบู่เทวดาก็ไม่อยู่ครับใครที่มีปัญหาเรื่องสิวที่แผ่นหลังน้องๆก็บอกผมดีมากครับแล้วตอนนี้เรามีสบู่สูตรสองผสมคลอโรฟิลออกมาอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับยาสีฟันของเราก็มีครับผมไม่อยากเปรียบเทียบว่าดีกว่าที่ไหนครับแล้วตอนนี้ผมกำลังให้โรงงานทำสูตรสองก็สูตรนี้เด็กเล็กๆแรงไม่ได้ครับเด็กครับมีสมุนไพรไม่ว่าจะเป็นชะเอมเพชรเบอร์มิ้นการบูผมกล้าท้านะครับใครที่มีปัญหาเรื่องฟันโยกฟันกรอนเหงือกบวมเหงือกอักเสบมีปัญหาเรื่องปวดฟันนะครับตอนนี้ผมมั่นใจนะครับลองเอาไปใช้ดูผงซักฟอกของเราก็มีเข้ามาแล้ว วันที่เจ้าของโรงงานมาสาธิตแช่ไว้ทำไมไม่บูดไม่เปรี้ยวที่ไม่ขึ้นแบบนี้ตากไว้ในที่ร่มทำไมไม่อับไม่หนีนะครับ โอเคนะครับกาแฟของเราก็มีครับแล้วก็ขอยืนยันอีกเหมือนกันนะครับกาแฟของเราคือกาแฟธรรมดาทีวันครับมีกาแฟมีครีมมีน้ำตาลครับใครที่เขาของไม่ขันการันตีไม่ขันเหมือนเดิมใครที่น้ำหนักเยอะๆเหมือนเดิมครับกินกาแฟให้เป็นกาแฟครับวันก่อนเหมือนที่บอกนะครับ มีบริษัทหนึ่งมานำเสนอผมกาแฟของเขาขายเห็นขายอยู่ได้หกเดือนบริษัทก็เจ๊งสมาชิกก็พัง เห็นไหมครับ ของเราคือกาแฟธรรมดาครับในอนาคตอันใกล้นะครับตอนนี้โลชั่นกำลังจะออกแป้งเด็กกำลังจะออกทุกอย่างนะครับกำลังจะออกแล้วผมจะดู เราไปชวนเพื่อนเพื่อนมาชวนเรา มาทำธุรกิจบริษัทธนาคาร คนเหล่านั้นรู้แล้วรู้เยอะผมจะดูนะครับ ในความเป็นจริงนะครับหนึ่งปีที่ผ่านมาผมเปิดสองคูหาเล็กๆที่บางบ่อเจ็ดเดือนพวก